เสียงอะไรวะ เฮ้ยเป็ดนี่หว่าเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่า เฮ้ย ตั้งแต่ย้ายบ้านหลังใหม่มาเนี่ยนะร้านค้าก็อยู่ไกลไกลกว่าจะไปเดินซื้อน้ำเนี่ยเป็นสิบกิโลจะใช้น้องชายไอ้บอสโอ้เดี๋ยวเป็นอันตรายอีกมันยิ่งงะงะเงินอยู่ก็เลยต้องเดินไปซื้อเอง โอ้ อ่า นี่ก็น้ำของโปรดของเราซะด้วย ได้กินทีไรนะเหมือนอยู่ในน้ำตก <laughs> ชื่นใจจริงๆเลย อ้าย อ้าย อิ่ม อุ๊ย ปวดฉี่วะหูจะเดินไปบ้านก็เหลือเจ็ดกิโล แถวนี้มีใครอยู่ไหมวะ ต้นไม้ต้นนี้แล้วกันเว้ย เอ้ย ตรงนี้แล้วกัน แต่ต้นไม้ต้นนี้เหมือนขาเลยเว้ย เฮ้ยโล่งเลยอ่ะ <laughs> อ๋อ สลัดแรงไปหน่อยวะ เข้าหน้าเลย <laughs> ไปดีกว่า เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยน้ำเป็ดนี่วะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็ดไอ้เป็ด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 โอ้ยเป็ดเป็ดเป็ดโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเป็ดนี่วะเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยเป็ดเอาไปตายตาย เฮ้ย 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 อย่าอย่าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย อ้า เฮ้ย เป็ดอะ ฝันเหรอวะ เฮ้ย เดินมาไกลแล้วง่วงนอนว่ะ กินน้ำมันลมทีไรง่วงนอนทุกทีตรงนี้ก็ล่มด้วย ตรงนี้แล้วกัน อ้ายสบาย หลับสักตื่นนึงกัน โห ฝันเหรอวะเนี่ย เฮียโคตรน่ากลัวเลย ไปดีกว่า